อันนี้พ่ออยากได้เท่าไหร่
ไม่รู้ราคา
ขอดูเล่มหน่อยได้ไหมครับ ดูเล่มหน่อยได้ไหมแม่มาช้าไปหน่อยรถมันหมดแล้วโอ้รถสี่มือห้าโอ้ยห้ามือแล้ว ไม่อันนี้ห้ามือเปลี่ยนชื่อหมดเลยโชคโชนพอสมควร
โซกโซนนะโซกโซน
เดี๋ยวต้องดูพอรถหลายๆมือต้องดูละเอียดแบบมากๆถ้ารถมือเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่พ่ออยากได้เอาราคาแม่อยากได้เท่าไหร่ไม่ต้องกลัวคือเอาราคาในใจถ้าถูกกว่าผมให้เพิ่มใช่ผมให้ราคาไอ้นี่อยู่แล้ว ไม่น่าเกินห้ามือไม่น่าเกินไมล์40,000ไม่น่าเกิน
ให้ได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวยกลงก่อนซื้อมือสองมานานใช่ไหมอ๋อปีที่แล้ว67สิ้นปีเองใช่ไหมอ่ะเอาลงมา ขอ test ABS แป๊บหนึ่ง ABS ไม่ดับ ABS มันไม่ดับอะพ่อไม่ข้าม ได้ไหมลองไปตีที่อื่นดูก่อนไหม ให้แม่ไป เดี๋ยวไปซ่อม ABS เอาโอเคครับเดี๋ยวจบให้ครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้เดี๋ยวแม่กับพ่อไปรอที่นู่นก็ได้เดี๋ยวทำเอกสารให้เดี๋ยวขอบัตรประชาชนเจ้าของรถหน่อยนะครับ ใช่